Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget.
สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคน ตอนนี้ค่อยอยู่สถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่ เพราะว่ามื้อนี้ค่อยหลับไปเที่ยวตลาดร่มหุบอยู่แม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามพี่น้องครับ บรรยากาศละเป็นแนวเลิกกะถ้าไปส้มน้ำเดียวเด้อครับเด้อพี่น้องครับ ขบวนรถมื้อนี้ที่เฮาละไปน้ำนิกาคือขบวนที่สี่สามสี่สามพี่น้องครับในราคาขาโต กะราคาสิบบาทครับ ต้นทางกะวงเวียนใหญ่ ปลายทางกะ ตลาดมหาชัยครับ เวลารถไฟออกกะ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงมหาชัยกะ สิบสามนาฬิกาสิบนาทีไปลุ้นน้ำเดียวครับว่าละท่านรถไฟสาย แม่กลองเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบอยู่บ่ครับ เพราะว่ารถไฟ ทั้งพ้นกะ ต้องได้ไปต่ออีเทอสายหนึ่งครับ ในราคาอีสิบบาทค่า เรือห้ามฟังกะ สามบาทรวมทั้งหมดกะยี่สิบสามบาทนี่ฮอดตลาดแม่กลองเลยครับ ถ้าเป็นแนวใด กะส้มภาพบรรยากาศไปน้ำเดียวไปเรื่อยๆนั่นนี่แหละครับพี่น้องครับ ตอนนี้กะได้เวลารถไฟออกเลยได้พี่น้องครับ กะส้มภาพบรรยากาศบ้านเลื่อนริมทางรถไฟไปแนวนี้แหละครับ บรรยากาศก็จะเป็นแนวนี้ แต่ว่าอากาศก็เยอะฮ้อนแน่เลยพี่น้องครับ เพราะว่าเข้าไปกะเถงแล้วครับ ถึงแม้มันจะเป็นร่มอยู่แต่ว่าก็เป็นร่มฮ้อนพี่น้องครับ ต้องได้เสื้อโมกใส่แมสแล้วครับ มันจังละ พออยู่ ถ้าจะเดินทางรถไฟนี่ก็แนะนำให้เดินทางตอนย่ำเสาเสาเด้อพี่น้องครับ ถ้าเพื่อ อยู่ไกลจากวงเวียนใหญ่นี่ก็ต้องเพิ่มเวลาแน่จักน้อยครับ อันนี้ก็คือสถานีวัดสิงห์พี่น้องครับ ผลออกมาจากสถานีรถไฟ วัดสิงห์ก็จะเป็นสภาพแบบนี้แหละพี่น้องครับ จะเป็นท้องทุ่งไร่ทุ่งนาอาจจะเป็น บงเขาเลี้ยงกุ้งครับ ออกมาทางฮอดซ่านเมืองแล้วตั้งจังหวัดเลยกะจะเม้นบรรยากาศจะเม้นล้มลื้นพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นจากพี่น้องครับ ป่าจากจะเม้นหลายแถวนี้ ตอนนี้เรากลับมาฮอดสถานีรถไฟมหาชัยเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับต่อไปนี่เราก็ต้องไปขึ้นเรือข้ามฟากท่าฉลอมครับบาดนี้ก็ดีครับ เพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟที่สถานีบ้านแหลม เพื่อที่จะไปตลาดร่มหุบแม่กลองสมุทรสงครามครับพี่น้องครับ ติดตามการเดินทางเส้นทางของเส้นใจผู้ไทยพาเลาะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ พอเราลงรถจากสถานีรถไฟมหาชัยแล้วเฮาก็ย่างเข้ามาทางนี้ครับเฮามาทางตลาด ย่างตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับพี่น้องแล้วก็จะได้มีทางเลี้ยวขวาเฮาก็จะนี่แหละครับทางนี้แหละเฮาก็คือเลี้ยวขวาครับ เพื่อที่จะไปท่าเรือ ข้ามฟากครับ จะผ่านตลาด ไปเรื่อยๆครับเฮาก็ย่างตรงไปเรื่อยๆครับ นี่เลี้ยวขวาตรงนี้ครับพี่น้องครับ แล้วเฮาก็ย่างตรงไปเลยบาดนี้ นี่คือเส้นทางการเดินทางไปตลาดร่มหุบครับ ก็จะย่างผ่านตลาดแบบนี้ครับ ก็จะมีบรรยากาศ ขายปูขายปลาอาหารทะเล คือ ตลาดมหาชัยครับพี่น้องครับที่ขึ้นซื้อ ที่สุดครับ พอเฮาย่างออกมาฮอดสุดตลาดแล้วเฮาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเจอหอนาฬิกาแนวนี้แล้วพี่น้องครับ บัดนี้เฮาก็ย่างเข้าไปเรื่อยๆครับย่างเข้าไปเพื่อที่จะ จ่ายชำระค่า เรือข้ามฟาก สามบาทครับพี่น้องครับ พอเฮาจ่ายค่านั้นแล้วเฮาก็ย่างเข้ามา เพื่อที่จะล่อเรือ ข้ามฟากคนเต็มเพิ่นก็จะได้ออกไปข้ามไปฝั่งท่าฉลอมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เครื่องกะขึ้นมาถึงเรือเรียบร้อยแล้วครับเพื่อที่จะรอให้คนเต็มเพิ่นก็จะได้อ้อเรือไปฟังท้าฉลอมครับ มาลุ้นไปน้ำเดียวครับว่าคอยละท่านรถไฟอยู่บ่ตอนนี้เทิมละฮอดเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอยู่เรือก็มีท่านยี่ห้ออยู่พี่น้องเอ้ยคนก็มีท่านเต็มจักเถอ เฮาก็เบิ่งแต่แก่นไอ้ นกหากินอยู่นี่แล้วแต่ถ้าคนเต็มเพิ่นก็มีอ้อจักเถอโจรเวลาแล้วลุ้นอยู่นี่แหละบาดนี้เฮา ถึงเลยเด้เพิ่นจังละอ้อเด้คอยละท่านรถอยู่บ่เด้บาทนี้อ้อแล้วบาทนี้ครับพี่น้องครับ เลอ ข้ามฟากกันละไปฮอดท้าสลอมครับบัดนี้ ในที่สุดค่อยกะฮอดท้าสลอมเป็นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับจะมีทางคนยางพร้อมทางรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ละครับ ซุ่มที่เพิ่นจะไปฟังพุ้นเพิ่นก็ลงไปต่ออีได้บาทนี้ครับเฮาก็ย่างตรงไปอีบาทนี้ครับเพื่อที่จะ เดินทางไป เงินรถที่สถานีบ้านแหลม โจรเวลาพอแห้งแล้วคอยละท่านอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย มาสุดมองนี้แล้วเฮากะเฮอเลี้ยวขวาเด้อพี่น้องเด้อครับไปตามป้ายนี่แหละครับ โอ้นละครับปุ่นตรงไปครับบานี้ก็ดีย่างไปเรื่อยๆครับ
ได้ตั๋วแล้วครับทุกคนครับได้ตั๋วแล้ว มาเกือบไม่ทันครับมาถึงนี่บ่ายสาม ไอ้สิบสามนาฬิกาสี่สิบแต่รถออกสิบสามนาฬิกา สามสิบดีเจอรถเสียก่อนถ้ารถเขาไม่เสียนี่ก็คือเขาออกก่อน แต่นี้เรามา ถูกจังหวะที่เขากำลังซ่อมรถ ไม่งั้นก็ไม่ทันต้องรอรอบสุดท้ายนู่น สี่โมงสี่สิบครับรอบสุดท้ายแต่นี่เรามาฟุกพอดีครับ น่าจะออกได้แล้วครับ
อันนี้ก็คือโหรถจักรไอ้น้ำสมัยตะเก้าพี่น้องครับเพิ่นการเอามาจอดไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เฮอประชาชนเพิ่นได้เบิ่ง หลังจากนั้นรถก็ได้อ้อ แล้วได้พี่น้องครับ เฮาก็เดินทางไปน้ำเดียวครับพี่น้องครับ เกิบมีท่านพี่น้องครับ ดีแต่ว่ารถเพิ่นเสียเพิ่นก็ซ่อมรถ เฮาก็เลยฟุกไปเหมือนนี้ทางจันกะค้ำผู้ละอาจเราไม่ได้ไปเห็นตลาดลมหุบอาจจะได้คืนเมื่อพี่น้องครับ ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่ ที่ยังได้ รถเพิ่นเสีย เฮาก็มาสายเปิดเกินเวลาเพิ่นแต่ว่าเพิ่นซ่อมรถเฮาก็เลย ฟุกไปครับพี่น้องครับ เฮามาพี่แล้วเฮาก็จะเจอแต่หน้าเกอเฮงเดียวซ้ายลายซ้ายลายนี่แล้วพี่น้องครับเพราะว่าอันนี้ก็คือจังหวัดสมุทรสงคราม เงินซื้อว่าหน้าเกอหลายพี่น้องครับ หลังจากนั้นเฮาก็ฮอดแล้วได้พี่น้องครับตลาดล้มหุบนี่ครับ เฮาก็ มาฮอดตลาดล้มหุบแล้วก็ ชมภาพบรรยากาศน้ำเดียวครับพี่น้องครับแล้วเป็นแนวเลอก็จะมีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติ หลายครับพี่น้องครับ จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพิ่นก็ เตรียมรูปเอ้ยเตรียมกล้องมาถ่ายรูปครับ เพื่อที่จะมาเบิ่งตลาดร่มหุบครับ บายบาย เออ ตลาดร่มหุบครับทุกคน ดูนักท่องเที่ยวครับชาวต่างชาติครับ ฝรั่งงงเลย พี่น้องครับโอ้ชาวต่างชาติเหมือนกันหลั่งไหลมาเที่ยว มาเบิ่งเพื่อที่จะมาเบิ่งตลาดร่มหุบครับ Amazing เลยบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ยอดเลยพี่น้องครับโอ้ ตลาดร่มหุบ มีเคยเห็นจักเทื่อพี่น้องครับผมก็มาเพิ่งมาครั้งแรกครับ Amazing Amazing ครับ เอ้ยบ๊ายบาย จะมีสินค้าผมแบบนี้นะครับ เอ้ยนักท่องเที่ยวเออ เออ เอ้ย Amazing เลยฝรั่งมาครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย บรรยากาศในรถครับ บ๊ายบาย ชาวต่างชาติครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชาวต่างชาติพี่น้องครับ Amazing เลยครับ ที่นี่ที่เดียวครับประเทศไทย
你好，你好。
ที่นี่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและ
ถึงแล้วครับสถานีแม่กลอง
เป็นแนวเลอแน่พี่น้องครับ ชาวต่างชาติเพิ่นกะ ชื่นชมยินดีนำ นักท่องเที่ยวเพิ่นกะ โม้นไปนำครับพี่น้องครับเพิ่นกะจังแม่นโม้นซื้นโฮเซลไปน้ำเดียวครับพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศตอนนี้กะผมกะเฮากะเคยเห็นนี่แล้วมีเคยมาจักเถอครับเป็นเทื่อแรกที่ผมได้มานี่ก็ดี ละพาพี่น้องย่างเลาะอีกจังน้อยนะครับ เพื่อส้มภาพบรรยากาศอีกจังน้อยแล้วกะผมกะขอปิดคลิปไว้ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาย่างเลาะตลาดร่มหุบยี่ครับเฮอโทเลยครับพี่น้องครับคลิปหน้าครับเพราะว่าคลิปนี้ผมกะย่านมันยาวไปโพดนะครับ เฮาจังมาต่ออีคลิปหน้าครับ ฝากติดตาม อี พี หน้าในด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไป ขอขอบพระคุณครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับที่สมุทรสงครามตลาดแม่กลองครับผมสวัสดีครับสำบายดีพี่น้องครับ